สินเชื่อกรุงไทย สมาร์ท มันนี่ วงเงินสูงสุด 5 เท่า ไม่ต้องใช้คนค้ำ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Keng KK กับผมเก่งนะครับครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตตัวสินเชื่อของธนาคารกรุงไทยนะครับ ก็จะมีชื่อว่าสินเชื่อกรุงไทย สมาร์ท มันนี่นะครับผมครับผมลักษณะเด่นของตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับผมก็คือวงเงินสูงสุดในการอนุมัติเนี่ยจะอยู่ที่ 5 เท่าของรายได้นะครับผมแล้วก็ระยะเวลาในการผ่อนชำระนะครับผมสามารถผ่อนชำระเนี่ยได้นานสูงสุดที่ 5 ปีนะครับผมแล้วก็วงเงินนะครับผมอนุมัติสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 1 ล้านบาทนะครับครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่เป็นจุดเด่นของตัวสินเชื่อตัวนี้เลยนะครับก็คือทางเรานะครับผมไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ หรือว่าไม่ต้องใช้คนค้ำประกันนะครับผมก็สามารถยื่นเรื่องขอตัวสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับ ครับในส่วนของตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับผมสามารถสมัครได้ทั้งคนที่เป็น พนักงานประจำนะครับผมแล้วก็บุคคลที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับผมในส่วนของวิธีการสมัครนะครับผมตัวสินเชื่อตัวกรุงไทย สมาร์ท มันนี่ตัวนี้นะครับผมปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีช่องทางการสมัครแบบออนไลน์นะครับก็คือทางเราเนี่ยจะต้องเตรียมเอกสารนะครับผมแล้วก็ไปยื่นเรื่องกับทางสาขาใกล้บ้านนะครับ ในส่วนของตัวเอกสารนะครับที่เราต้องเตรียมในการยื่นขอสินเชื่อตัวนี้นะครับผมก็จะตามนี้เลยนะครับผมก็จะมีบัตรประชาชนนะครับผมมีสำเนาทะเบียนบ้านนะครับผมแล้วก็จะมีบัตรประจำตัวพนักงานนะครับผมถ้าเกิดว่ามีนะครับผมแล้วก็จะมีตัวหนังสือเกี่ยวกับเรื่องรายได้ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับผมหรือหนังสือรับรองรายได้นะครับผมและอย่างต่อมานะผมก็จะเป็น statement นะครับก็จะแบ่งเป็น 2 กรณีนะครับถ้าเกิดว่าเป็นบุคคลธรรมดาหรือว่าเป็นลูกจ้างธรรมดานะครับก็ใช้ statement ย้อนหลังเนี่ย3เดือนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าประกอบธุรกิจส่วนตัวนะครับผมก็จะใช้ statement ย้อนหลังเนี่ย6เดือนนะครับผมและส่วนสุดท้ายนะครับผมก็คือจะเป็นใบแจ้งยอดนะครับผมของสินเชื่อต่างๆที่เรามีอยู่นะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราอยากรวมหนี้นะครับผมหนี้บัตรเครดิตหรือว่าหนี้บัตรกดเงินสดต่างๆเนี่ยมาไว้ที่ตัวสินเชื่อตัวนี้ตัวเดียวนะครับผมก็จะต้องเอาใบแจ้งยอดต่างๆเหล่านั้นนะครับผมมาแสดงด้วยนะครับผมครับอันนี้ก็จะเป็นเอกสารนะครับผมที่เราต้องเตรียมนะครับผมเพื่อใช้ในการยื่นเรื่องขอสินเชื่อตัว Smart Money ของธนาคารกรุงไทยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของคุณสมบัติของผู้ที่สมัครสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับผมก็จะตามนี้เลยนะครับแบ่งเป็น 2 กรณีนะครับถ้าเกิดว่าเป็นพนักงานประจำนะครับผมก็จะต้องมีรายได้เนี่ย30,000 บาทต่อเดือนขึ้นไปนะครับแล้วก็ต้องมีอายุงานเนี่ย1ปีขึ้นไปนะครับกรณีต่อมานะครับผมในกรณีที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับผมก็คือจะต้องมีรายได้เนี่ย30,000 บาทขึ้นไปนะครับผมแล้วก็จะมีการดำเนินธุรกิจเนี่ยอยู่ที่ 2 ปีขึ้นไปนะครับผมและส่วนสุดท้ายนะครับผมก็คือจะต้องไม่มีประวัติเสียนะครับผมในเรื่องของการกู้ยืมเงินนะครับผมก็จะเป็น 3 คุณสมบัติหลักนะครับผมของตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับ ครับนั่นก็จะเป็นในส่วนของคุณสมบัตินะครับแล้วก็เอกสารที่จะต้องเตรียมในการขอสินเชื่อตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยู่ในเกณฑ์แล้วก็อยากที่จะยื่นเรื่องขอสินเชื่อตัวนี้นะครับก็สามารถเตรียมเอกสารแล้วก็ยื่นเรื่องได้ตามสาขานะครับผมที่อยู่ใกล้บ้านได้เลยนะครับครับผมในส่วนของตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับผมก็จะมีลักษณะเด่นเนี่ยอยู่หลายจุดเลยนะครับผมจุดแรกเลยนะครับผมก็คือวงเงินอนุมัติเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะครับวงเงินสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 1 ล้านบาทนะครับหรือว่า 5 เท่าของรายได้นะครับผมส่วนต่อมานะครับผมก็คือตัวสินเชื่อตัวนี้เราเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับหรือว่าก็ไม่จำเป็นที่ต้องใช้บุคคลค้ำประกันนะครับก็สามารถยื่นเรื่องขอสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับผมและข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราเนี่ยไม่มีบัญชีของธนาคารกรุงไทยนะครับผมก็สามารถยื่นเรื่องได้นะครับผมในตัวของสินเชื่อตัวนี้นะครับ ครับโดยภาพรวมแล้วนะครับผมตัวสินเชื่อตัวนี้อาจจะเหมาะกับเจ้าของธุรกิจนะครับผมที่ต้องการที่จะขยายธุรกิจแล้วก็มีเงินหมุนเวียนเพิ่มเติมนะครับผมหรืออาจจะเหมาะกับกลุ่มของพนักงานนะครับผมที่อาจจะมีหนี้นะครับผมในส่วนของบัตรเครดิตหรือว่าบัตรกดเงินสดหรือว่าสินเชื่อต่างๆนะครับผมแต่ว่าอยากจะรวมมาไว้ตัวสินเชื่อตัวเดียวนะครับผมตัวนี้ก็ค่อนข้างเหมาะเลยนะครับผมครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนนะครับผมลองทำตามคลิปนี้แล้วนะครับแล้วได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับก็คอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนี้นะครับผม ครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทางเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับผมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ